พี่จะถามโปนี้นะ บวกเลขลบเลขคูณเลขได้หมดนะครับ ครับ แต่หารไม่ได้หนูไม่เป็น สองบวกหนึ่ง สามสามสาม หกหกหกสิบสองสองสอง ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ พี่นับไปไหม ให้ช่วยไหม ต้องให้ช่วยไหม ต้องให้ช่วยไหม ยี่สิบสี่บวกยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ สี่สิบเจ็ด
นับไปที่เจ็ดอะ
สี่สิบเจ็ดโปลี
โปลีนับให้แม่หน่อย
สี่สิบแปดต่างหาก
ถูกต้อง
ที่นี่ได้ยังไง สี่แปดสี่แปด อะไรเนี่ยอะไรดี ยี่สิบลบ เจ็ดได้เท่าไหร่รู้ไหม สิบเจ็ดไง ก็ถูกแล้วนี่
ฮะ
ยี่สิบลบเจ็ดได้สิบเจ็ด
ไหนพี่พีลบให้แม่หน่อย
ยี่สิบ สิบเอ็ด
โอ้ยโปลีลบให้แม่หน่อย
อะไร
ยี่สิบลบเจ็ด
สิบสองสิบสองอ่ะ
โปลีลบให้แม่หน่อย
ยี่สิบสิบเก้า สิบสอง
นับใหม่
สิบสาม
มั่นใจหรือเปล่า ห้าคูณห้า
ห้าแปดห้า ยี่ห้า ยี่สิบ หนูต้องถูกคูณไง
ไหนท่องดิ
ห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าสี่สิบห้าห้าหกสิบสี่สิบห้าแปดสิบห้าเก้าสิบห้า
ได้มา แค่ครับ
โอเค
ห้าห้าสองสี่สองสี่
เอ่อ หกคูณสี่
หกเปิดกันสี่ครั้งพีพี
หกหนึ่งหกสองสิบ ยี่สิบสี่
เอ่
ลิ้นติ่ง
อ เจ็ด
ลิ้นติ่งเอา
ลบสาม
สี่
แปดหารสอง
หารคือยังไงอะ
หารคือแบ่งไง
เอาเรากันให้ได้
แย่
ให้ได้สอง กองเหรอ
แปดหารสอง แบ่ง
สอง
แบ่ง แบ่งกองละสองไง ของมีทั้งหมดแปดอะได้กี่กอง
สี่
แล้วถ้า